สวัสดีชาว Notebookspec ครับผมวันนี้เรามาพบกับตัวของ Ultrabook อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็น Ultrabook รุ่นแรกของโลกนะครับผม นั่นก็คือตัวนี้นะครับมาในซองสวยหรูนั่นเอง นั่นคือ Asus Zenbook UX31 นั่นเองครับผมที่มาพร้อมกับขนาด เครื่อง 13.3 นิ้วนะครับโดยในซีรีส์ Zenbook นั้นยังมีตัว UX21 ที่จะมีขนาดเล็กกว่านี้ด้วยนะครับผมโดยสเปค UX31 ที่ขายในบ้านเรานะครับจะเป็นตัว Core i5 นะครับแรม 4 GB แล้วก็ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD 128 GB นะครับซึ่งเป็น SSD จาก SanDisk ที่ได้ชื่อว่ามีความเร็วสูงกว่า Ultrabook ใดๆนะครับ โดยเครื่องนะครับตัว UX31 นั้นจะให้ความหรูหราพรีเมียมในวัสดุที่ดูสวยงามของ Zenbook UX31 นะครับจะเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับเป็นคล้ายๆกับตัวของ Unibody หรือว่าคล้ายๆ U300S ที่จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งส่วนของฝาบนฝาล่างนะครับโดยอลูมิเนียมของ Asus นั้นจะมีการขึ้นลายนะครับเป็นคล้ายๆลายกลมๆนะเวลาหมุนแล้วมันจะสะท้อนแสงนิดๆนะครับ ให้เพื่อดึงดูดเนี่ยให้เราเห็นโลโก้ Asus นะครับซึ่งสีนั้นจะไม่เหมือนกับตัวของAcer S3 นะครับที่จะอันนั้นจะเป็นสีเงินเนี่ยสีออกเทาๆไปเลยแต่นี้ออกสีเงินดำๆหน่อยนะครับจะให้ความสวยงามกว่านะครับส่วนน้ำหนักนั้นครับประมาณ 1.3 โลนะครับถ้าเทียบแล้วจะเบากว่า U300S อยู่ประมาณ 0.1 นะครับถือว่าเบากว่าในขณะที่จอภาพเท่ากันนะครับสเปคใกล้ๆกัน ในส่วนของความบางนะครับ Asus จะUX31 ตัวนี้นะครับจะมีความบางตำแหน่งบางที่สุดคือด้านหน้าครับที่ 3 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับถือว่าบางมากนะครับแล้วก็วัสดุการเป็น ขึ้นนะครับคือจะเป็นลักษณะขอบเป็นคล้ายๆลูกศรนะครับ เพื่อให้ตรงพอร์ตจะอยู่ด้านข้างทั้งหมดเลยจะไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งอื่นนะครับ ให้ วัสดุความแข็งแรงนะครับ เราสามารถจับกดถืออย่างเงี้ยครับกดได้นะครับ ไม่มีการยวบนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ด้วยที่เป็นลักษณะของแบนการเป็นพับยาวทั้งชิ้นเลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับทำให้จอภาพเนี่ยเวลาเปิดจอเนี่ยแข็งแรงไม่รู้สึกถึงการสั่นไหวได้ง่ายนะครับ ความแข็งแรงในส่วนของบานพับเนี่ยถือว่าสามารถทำได้ดีทีเดียวนะครับ ว่าแล้วมาถึงใต้ท้องเครื่องกัน จุดต่างอีกจุดของตัว UX31 นั่นก็คือระบบระบายความร้อนนะครับ ที่จะมีช่อง ระบายความร้อนอยู่ใต้ท้องเครื่องด้วยเพิ่มพลังในการระบายความร้อนนะครับ โดยจะดูดเข้าตรงทางบานพับแล้วก็ออกตำแหน่งช่วงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นถือว่าจะเรียกได้ว่าความใส่ใจของ ASUS นั่นเองก็คือตำแหน่งน็อตนะครับ ที่จะอยู่ตามขอบเท่านั้นนะครับ มีตามตำแหน่งต่างๆนะครับตำแหน่งต่างๆ เพื่อที่เวลาเปิดเครื่องนั้นจะได้สังเกตได้ง่าย แล้วก็ดูไม่เกะกะนะครับ จะเห็นว่าข้างล่าง ข้างใต้ท้องเครื่องนั้นเป็นฝาโล่งทั้งหมดนะครับตำแหน่งนะครับ แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับ ไม่ได้ fix ว่าต้องเปิดฝาเครื่องนะครับ หรือว่าจะเปิดเฉพาะแค่ใต้ท้องเครื่องก็สามารถใช้งานได้ครับผม สวยงามทีเดียวครับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี ผมว่ามันก็เหมาะกับตัวความพรีเมียมของ UX31 ด้วย นะครับแม้ตัวเครื่องจะบางนะครับแต่สามารถเปิดได้ด้วยมือเดียว แล้วก็นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของตัว Ultrabook ตามสไตล์ ของ ASUS นั่นก็คือการที่สามารถเปิดจอภาพตื่นจาก Deep Sleep ได้ภายในเพียงแค่2วิเท่านั้นเองครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยทีเดียวเชียวนะครับวัสดุภายในนั้นจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบจอภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวของตัวผิวที่พักมือนะครับ รอบๆคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะมีการขึ้นลายที่แตกต่างจากตัวของผิวภายนอกนะครับ ให้อารมณ์ที่ต่างออกไปนะครับแต่ว่าความหรูหราความสวยงามนั้นไม่ต่างกันจ้ะ จุดเด่นที่อยากจะแนะนำในส่วนแรกก็คือในส่วนของจอภาพนะครับ ที่เป็น 13.3 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าจะให้ความละเอียดจอภาพที่สูงกว่าเป็น 1,600 1,600 คูณ 900 นะครับ เหมาะกับไม่ว่าจะเป็นงาน 3D หรือว่างาน Photoshop ที่ต้องการใช้พื้นที่ความละเอียดจอภาพสูงๆเนี่ย ผมว่า UX31 น่าจะเหมาะกับท่านมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนขอบของจอภาพนั้นจะเป็นขอบยางทั้งหมดนะครับ ทั้งรอบด้านเลยนะครับ แน่นอนว่าจุดเด่นนั่นคือเรื่องของการรับแรงกดอัดทับได้เป็นอย่างดีนะครับ เราสามารถจับไม่ว่าตำแหน่งขอบไหนเนี่ยก็สามารถ รู้สึกได้ถึงความแน่นหนานะครับ เป็นสไตล์แบบว่าคล้ายๆ Mac นะครับที่ทำมาออกมาเนี่ย และ ASUS เอามาติดตั้งในตัวของ UX31 เนี่ยทำออกมาได้อย่างดีทีเดียว ต่อมาในส่วนของแผงคีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือคีย์บอร์ดนะครับที่มีปุ่มขนาดใหญ่นะครับ การใช้งานผมจากการที่ลองใช้งานดูนะครับ ปุ่มสามารถ ตอบสนองการใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ให้รู้สึกถึงการกดนะครับ นิ่มนะครับ ไม่ ปุ่มไม่ยุบหายเหมือนของตัว S3 นะครับ ที่ว่ากดแล้วจะไม่รู้สึกถึงการตอบสนองนะครับ ปุ่มขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานดีนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวของพื้นผิวโดยรอบนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ปุ่มนะครับ ใช้ได้นะครับของการออกแบบตัวปุ่มนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนั่นก็คือปุ่มเปิดเครื่องนะครับของตัว UX31 นะครับที่อาจจะดูกลืนนะครับ ดูกลืนกับคีย์บอร์ดโดยรอบนะครับ หลายท่านอาจจะกลัวว่าถ้าเผลอกดแล้วจะเป็นยังไงครับ ASUS ก็มีฟังก์ชันในการป้องกันอยู่แล้วนะครับ เมื่อกดปุ๊บก็จะมีการถามว่า คุณต้องการจะทำอะไรนะครับปิดเครื่องนะครับ หรือว่าการจะยกเลิกก็ได้นะครับ โดยสามารถใช้ cursor นั้น เลือกได้นะครับเพื่อป้องกันการกดปิดเครื่องโดยไม่ตั้งใจนะครับถือว่าเป็นความใส่ใจของ ASUS ที่ออกแบบมานะครับ ต่อมาในส่วนของลำโพงนะครับ จะเป็นลำโพงจากแบรนด์ Open นะครับ แบบเช่นเดียวกับที่ใช้ในตัวของ N Series นะครับ แต่ว่าตัวลำโพงนั้นใน UX31 เนี่ยจะซ่อนอยู่ใต้คีย์บอร์ดคล้ายๆของ MacBook Air นะครับ คุณภาพเสียงนะครับ ให้ความคมชัดที่อยู่ในระดับความดีทีเดียวนะครับ สามารถฟังดนตรีดูภาพยนตร์ได้ แต่ว่าความดังของเสียงนั้นยังเบาไปหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าเราฟังในห้องกว้างๆหรือว่าที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้ยินไม่ถนัดนัก นะครับ touchpad นะครับ เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งเมื่อเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยจะเจอ touchpad ขนาดใหญ่นะครับรองรับ multi-touch นะครับ สามารถใช้งานได้ครับ ขนาดใหญ่นะครับ การออกแบบคล้ายๆของ U300S นะครับที่เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ปุ่มเมาส์นะครับไม่แข็งนะครับไม่แข็งถือว่าจัดได้ว่านิ่มนะครับ สามารถ กดได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ที่เป็นตำแหน่งคล้ายๆกับตัวของลำโพงนะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้นั้นจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ โดยทั้งรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนหลักของ CPU นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับให้อากาศเข้าไปเพื่อออกใต้ท้องเครื่องนะครับ เป็นการออกแบบลักษณะของ Airflow ของตัว UX31 ที่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ความร้อนนั้นจัดการออกมาได้อย่างดีนะครับ สามารถถ่ายเทอากาศได้ดี ส่วนด้านตรงบานพับนั้นจะเป็นลักษณะของลายโฮโลแกรมลายพิมพ์นะครับ โดยที่ไม่ได้มีผลกับตัวเครื่องนะครับ เป็นความสวยงาม โดยจะตรงกลางนั้นจะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวเขียนว่า UX31 เพื่อโชว์ความเป็น Limited Edition ของตัว Asus UX31 ตัวนี้ พอด้านขวาของ UX31 ครับ เริ่มจากตัวไฟแสดงสถานะเครื่อง นะครับ แล้วก็ตัวของ Micro HDMI Mini VGA USB แบบ 3.0 นะครับ แล้วก็ Adapter ส่วนด้านซ้ายนั้นนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของ USB แบบ 2.0 Headphone แล้วก็ตัวของ SD MMC Card Reader นะครับ แต่ว่าในส่วนของหัวอุปกรณ์แถมที่แถมมานะครับ ASUS ก็จัดเต็มนะว่าจะเป็นตัว Adapter แบบตัวเดียวกับ Transformer นะครับสำหรับการพกพาสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่วนของแปลงพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวของ USB to LAN นะครับ ที่ให้มาเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ Mini VGA to VGA ที่จะแถมมาทั้งชุดนี้นะครับ แถมมาเลยโดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาเพิ่มเติม จากการทดสอบของทีมงานนะครับ ต้องยอมรับว่า Asus Zenbook UX31 ตัวนี้นะครับเพียบพร้อมนะครับเป็น Ultrabook ที่น่าสนใจอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบวัสดุการใช้งาน พอร์ตใช้งาน แล้วก็สเปคที่เรียกได้ว่าสามารถตอบสนองการใช้งานของคนทั่วๆไปได้สำหรับผู้ที่ต้องการ Ultrabook นะครับ แต่ว่าทีมงานเองก็มีข้อสังเกต 2 ส่วนนะครับ 2 ส่วนหลักๆ นั่นก็คือ 1 เรื่องของราคาที่ UX31 ในประเทศไทยนั้นเปิดมาอยู่ที่ 37,900 ขณะที่ในต่างประเทศนั้นจะอยู่ที่เพียงแค่ 33,000 เท่านั้นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของพอร์ตการใช้งานที่ มีหลาย ๆ ท่านทักมาว่าน่าจะมีตัวของพอร์ตแลนด้วยนะครับ ซึ่งใน UX31 นี้จะไม่มีพอร์ตแลนมา แต่ว่าจะมีตัวอะแดปเตอร์แปลงจาก USB เป็นแลนให้นะครับ ซึ่งแถมมาให้เลย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ มินิ VGA นะครับที่ให้มาเป็นอะแดปเตอร์เลยสำหรับพวกที่ต้องการต่อโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ผมว่า UX31 นี้น่าจะเหมาะกับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อาจจะไม่ชอบตัว Ultrabook ของ Acer Aspire S3 นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่อยากรอตัวของ IdeaPad U300S นะครับ ก็สามารถถือเงินนะครับ ตอนนี้สามารถถือเงินไปซื้อ Asus Zenbook UX31 นี้ได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ มูลค่าค่าตัวอยู่ที่ 37,900 ไม่ VAT แล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อUX31 ดีไหมหรือว่าจะสนใจตัวอื่นดีไหม ก็สามารถชม Review รูปแบบเต็ม ๆ ได้ที่เว็บไซต์ notebookspec.com นะผมสำหรับวันนี้ทีมงานขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ